วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักหนังสือเล่มใหม่ของผม ประวัติศาสตร์ศิลปะผ่านท้องฟ้าและก้อนเมฆหนังสือเล่มนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของศิลปะของมนุษยชาติ ตั้งแต่ยุคโบราณแบบอียิปต์โบราณเลย จนถึงยุคปัจจุบันนะครับศตวรรษที่ 20-21 นะครับแต่ว่าเราจะเล่าผ่านงานศิลปะและไม่ใช่งานศิลปะทั่วไป แต่เราจะพูดถึงท้องฟ้าที่ปรากฏในงานศิลปะด้วยนะครับที่ผมเขียนเรื่องนี้เนี่ยเพราะผมคิดว่าท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับมันเป็นสิ่งที่คนโบราณเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็แหงนคอมองท้องฟ้าแล้วก็คิดถึงเรื่องต่างๆนะครับคิดถึงเรื่องเทพเจ้า เรื่องศาสนาหรือว่าตัวตนที่มาที่ไปของเรานะเพราะฉะนั้นการที่เล่าประวัติศาสตร์ของท้องฟ้าในงานศิลปะ ในแง่หนึ่งมันก็คือการเล่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั่นเองนะครับถ้าเกิดสนใจตอนนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยออกวางขายตามท้องตลาดแล้วนะครับสามารถหาซื้อในร้านหนังสือ หรือจะซื้อจากเพจของยิปซีหรือว่าตามช่องทางออนไลน์อื่นๆก็ได้นะครับยังไงก็ลองอุดหนุนกันด้วยนะครับ